รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เตรียมเปิดสายด่วนฮอตไลน์รับเรื่องร้องเรียนการทุจริตนะครับขณะที่ทางรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับยุทธศาสตร์ของการแก้ไขปัญหาพร้อมกับเชิญชวนภาคเอกชนร่วมสร้างธรรมาภิบาล นายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวในงานสัมมนาบทบาทความร่วมมือภาครัฐเอกชนในการต่อสู้คอร์รัปชันว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญต่อการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันอย่างมากและถือเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญที่รัฐบาลได้แถลงนโยบายต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติโดยเห็นว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาจะต้องดำเนินการทั้งการยกเครื่องปรับปรุงกระบวนการต่างๆที่ต้องได้รับความร่วมมือกับภาคเอกชนรวมถึงการปรับปรุงกฎระเบียบและข้อกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างธรรมาภิบาล
หน่วยงานที่มี มีการบริหารจัดการร่วมมือกัน
และเมื่อขณะที่นายกรัฐมนตรี มีความตั้งใจที่จะปราบคอร์รัปชันอย่างจริงจัง ก็ ถึงเวลาที่เราจะต้องทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเป็นโอกาสที่จะจะจะทำยังไงก็ผมว่ามันต้องยกเครื่องคือผมใช้ศัพท์ง่ายๆนะเราต้องยกเครื่องกันทั้งหมด
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยอมรับด้วยว่าภายในกระทรวงมีการร้องเรียนเรื่องทุจริตเป็นรายวันโดยเฉพาะกรมที่เกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีจึงมีแผนเปิดโทรศัพท์สายด่วนฮอตไลน์รับเรื่องของการร้องเรียนในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในเร็วๆ